มาอัปเดตเวฟบังลมทรงลุงกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะบานปลายไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหนแล้ว
ย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่นานทำหมดไปเป็นแสนคิดว่าจะจบพอแค่นี้ไม่ทำเพิ่มแล้ว แต่ว่าพอเข้าวงการเวฟก็เริ่มลึกคลิปนี้ก็อยากจะมาอัปเดตให้ฟังว่าทำรอบนี้หมดไปเท่าไหร่ เริ่มที่เบรก Brembo ปักข้างของเดิมที่คิดว่าดีอยู่แล้ว แต่ดันไปเจอของใหม่มันเท่กว่า ก็เป็น Brembo เหมือนเดิม แต่ว่าคนละรุ่นเห็นคนเขาเรียกว่าด้วง มองมองดูก็เหมือนด้วงจริงๆนั่นแหละครับเออเข้าใจคิดพอซื้อแล้วมารู้ทีหลังว่ามันมีหลายรุ่นอีกมีสีกลางสีอ่อนสีเข้มผมก็เลือกตัวสีเข้มมาราคาค่อนข้างตึง
พอ
พันแปดร้อยห้าสิบ ต่อไปเป็นจาน บี ยู ขนาด สองร้อย มิล bi-rate พร้อมแผ่นรองบวกกับน็อตกึ่งมือราคาก็ไม่แรงมากรวมๆประมาณ เจ็ดร้อย เครื่องเดิมเป็น ห้าเจ็ดสี่ วาล์วชักเดิมผมว่ายังรู้สึกไม่ตึงมือเลยอัปเกรดใหม่เป็นสเต็ปเดิมๆหกเจ็ดแปด ยกใหม่ทั้งตัวแข็งงานกึ่งมือด้วยราคาก็พอเอาเรื่องเซตนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน ส่วนท่อเก่าผ่าหมกเสียงก็นุ่มดี แต่มันดันใส่กับเครื่องใหม่สเต็ปเดิมไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนใหม่หน้าตาก็คล้ายเดิมเพิ่มเติมคือรูโบเห็นแล้วโอ้โหน่าจะโดนมาเยอะใส่ขวดน้ำได้พอดีเรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนุ่มนุ่มเหมือนท่อเดิมก่อนหน้านี้มีคนถามว่าท่อของอะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยแล้วกันก็ได้มาเป็นของสำนัก เค ดี อาร์ แต่ขอใส่ฝาครอบไว้ดีกว่าเพื่อความเรียบร้อยค่ะโดนท่อจะได้ไม่พองด้วยมองดูเผินๆก็เหมือนรถเดิมแต่อย่าเผลอมาดันผมนะทำออกมาหน้าตาก็ประมาณนี้แต่เดี๋ยวลืมไปเป็นกันสะบัดโอเลี้ยงสีดำรหัส เอส ดี ศูนย์ศูนย์เก้า ก็ไม่ต่างจากอันเดิมที่เคยใส่แต่แค่คนละสีที่เปลี่ยนมาเป็นสีดำเพราะรู้สึกว่าดุดันกว่าราคา พันห้าร้อย นิดจบแล้วจริงๆรอบนี้พอกันทีไม่ขอทำเพิ่มทำขนาดนี้ลองไปให้แม่ดูแม่ผมยังบอกเลยว่านี่แต่งแล้วหรอเหมือนรถเดิมๆเลยก่อนหน้านี้เคยโดนแซวว่าทำไมไม่ใส่กระจกจริงๆผมตั้งใจจะใส่แต่แรกอยู่แล้วครับแต่ว่าอุปกรณ์มันยังไม่พร้อมปัญหามันก็เป็นเพราะว่าเบรก Brembo อิตาลีคอซ่าคอต้านี่แหละอัปเกรดใหม่เบรกดีขึ้นก็จริงแต่ใส่หูกระจกไม่ได้ผมละปวดหัวจริงๆก็เลยไปสั่งซื้อหูจับตามที่ เอฟ ซี บอกแต่ด้านมันไม่ตรงรูครับทุกคนถ้าใส่แบบนี้มันจะเจาะออกมาตรงเนี้ยผมว่ามันไม่เข้าอ่ะมันดูแปลกๆก็คิดหาวิธีอยู่นานจนเกือบจะหมดหนทางแต่มีสวรรค์มาโปรดมีน้อง เอฟ ซี คนนึงบอกมามีตัวนี้ใส่ได้ตรงรุ่นพอดีราคาเอาเรื่องพันสองเลยเหรอตัวแค่นี้แต่ก็สั่งมาแล้ว สองสาม วันน่าจะถึงรอบนี้บอกเลยว่าตลอตรงรุ่นยังไม่หมดเห็นแวบๆแล้วนึกออกใส่คลัตช์มือของ ที ดับเบิลยู เอ็น อะไรนี่แหละไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะได้มาไม่แพงสี่ร้อยกว่าบาทปรับได้ด้วยโคตรเท่ขี่ดีขึ้นเยอะแต่ว่าปัญหาใหม่ตอนนี้ผมเกิดขึ้นแล้วพี่ๆน้องๆคนไหนมีวิธีเช็ดทำความสะอาดภายในดุมได้บ้างไหมผมแย่ยังไงก็ไม่เข้าครับเห็นแล้วหงุดหงิดมากส่วนรถอีกคันน้องขาวล้อส้มที่ผมปั้นไว้ขับขี่ดีเครื่องเดิมๆเวลาขี่ไปไหนมาไหนก็สบายใจไม่ต้องกลัวหายเอาจริงๆผมว่าผมชอบคันนี้มากกว่านะครับรถเดิมๆแต่ขอเพิ่มโช้คสักตัวบอกเลยว่า feel โคตรดี Profender X Series ของดีเมืองไทยแต่ก็อย่างว่าแล้วแต่ความชอบผมมีสองคันเอาไว้ขี่ตาม feel ถ้าถามว่าขับเวฟ save ตอนไหน save ตอนเติมน้ำมันแค่นั้นแหละครับ